เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat นะสำหรับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นด่านใหม่แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ตัวละครในตู้กาชาโซนิกทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นโซนิกตัว rare นะร่างหนึ่งเนี่ยก็จะแบบมีเป้าหมายคือเอเลี่ยนแล้วก็ตี massive damage แล้วก็ตีเดี่ยวส่วนอันนี้จะเป็นร่างสองเนี่ยจะวิ่งเร็วแต่ไม่รู้ว่าในเกมร่างหนึ่งกับร่างสองเนี่ยจะต่างกันไหมร่างสองของโซนิกตัวนี้เนี่ยจะได้ skill ถึกมาโอเคปะเล่นด่านใหม่กันเลยสำหรับด่านนี้จะเป็นด่านอีเวนต์โซนิกโอ้โห อันนี้คือโซนิกร่างหนึ่งเสียชื่อโซนิกเจ้าความเร็วหมด เต่าคานยังน่าจะเร็วกว่าดูดิค่อยๆแบบหมุนตัวไปอันนี้ผมไม่ได้ดู stat ของตัวละครพวกนี้มานะเอาแหละไปเลยชาโดปรับเข้าให้นะชาโดปะทะชาโดในจังหวะนี้ แล้วก็โซนิกนะร่างปกติเป็นร่าง uber ที่บอกเลยโคตรเร็ว ต่อมาโซนิกร่างสองเอ้า <laughs> ไม่เหมือนที่คิดเอาไว้นี่หว่า โอ้โหถ้าจะช้าขนาดนี้นะพี่เป็นร่างหนึ่งยังดูดีสักกว่าเลยนี่มันโซนิกจีนแดงนี่หว่า ผมโดนของลอกเลียนแบบไปแล้วชาโดฟาดลงไปอย่างนั้นจังหวะนี้ได้ตีบ้านแล้วเว้ยเห็นซอยเท้าซะเร็วช้าเหลือเกินตัวต่อมาจะเป็นตัวที่มีชื่อว่า Shadow Cat ซี ซี จะเป็นตัวที่ถึกกับตัวเหล็ก และก็ตีเดี่ยวซึ่งตัวนี้นั้นมันจะขว้างอัญมณีไปเว้ยเหมือนว่าจะโจมตีไกลนะเหมือนเหมือนเหมือนว่าจะโจมตีไกลแต่ว่าชาโดนะโจมตีไกลกว่าเว้ยชาโดตัวปลอมนะโจมตีอย่างใกล้นะเอาแหละโซนิกพุ่งมาอย่างไวส่วนโซนิกตัวปลอมนั้นค่อยๆกลิ้งมาไม่ว่าจะเป็นร่างหนึ่งร่างสองนั้นบอกเลยช้าเหลือเกิน โอเคเรียบร้อยมาดูมาทุกคนนี่คือจตุรเทพโซนิกที่มีหกคนเฮ้ ส่งชาโดมาก่อนเลยเป็น uber ตัวแรกที่พุ่งมาอย่างเร็วนะ เพราะว่าจะเอามากำจัดสีดำแล้วก็ส่งเฮดิสมาเป่าตุงไปหนึ่งที โอเคแล้วก็ไปเลยนะซุปเปอร์เหมียวไป stop wave ก่อนแล้วก็โซนิกพุ่งไปโอเคน่าจะพอชนะอยู่แล้วก็นักเคลื่อนมาเน้นแบบตัวต่อสู้ไปก่อนแล้วก็ซุปเปอร์เหมียวไปประมาณนี้แล้วก็ไปเลยนะเทลถึงแม้ว่าเทลจะ damage เบาแต่บอกเลยว่าเทลนั้นก็โจมตีระเบิดนะเออซึ่งในจังหวะนี้นั้นเฮดิสก็แตกไปเรียบร้อยนะบ้าเอ้ยจตุรเทพที่มีหกคนของกูกากกากเหลือเกินสำหรับรอบนี้ผมใส่เอมม่ามาเป่าตุ้ง พี่โมฮอคแล้วก็แคนแคนโอเคสวย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เป่าตุงเพิ่ม ทำให้ตอนนี้ max เป่าตุงคือ หนึ่งหมื่น เป่าตุงเพิ่มอีกนีโอไป แคนแคนไป ไม่ต้องรีบบุกใจเย็นๆไม่ทันละเฮดิสมาแล้วก็เอมม่ามาแล้วก็จากนั้นเอาเป็นเอ่อชาโดแล้วกันอย่างน้อยชาโดก็พุ่งมาเร็วแล้วก็แบบตีไกลเว้ยบอกเลยว่าชาโดนะจะต้องเฉิดฉายเจิดจรัสจำมโนจักรวาลนี้จะต้องหมุนรอบชาโด เพราะว่าชาโดคือเทพในเงามืดผู้เร้นกายในเงามืด ผู้ที่ไล่ล่าเงาผู้ที่จะยอมแบกรับบาปทั้งหมดบนโลกเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในหนทางแห่งตัวเองหนทางแห่งเงา เพอเจอไปเรื่อย <laughs> ไม่หยุดเพอเจอจริงๆว่าตัวกูเนี่ยโอเคเรียบร้อยนะเป็นไงเอาเพราะว่าพลังชาโดซะที่ไหนล่ะพลังเอมม่าเถอะมีตัวแท้งสองตัวมาเลยแบบดูเล่นง่ายเลยยกคบเพลิงขึ้นด่านนี้จะเจอตัวเอเลี่ยนหนักมากผมก็เลยจัดเต็มเลยแล้วกันด้วยการเปิด max เปิด sniper แล้วก็เปิดกีเอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้เห็นแคนแคนมันเปิดกระโปรงก็เลยแบบหลุดปากพลั้งเผลอไปขอโทษจริงๆตั้งใจโอ้นุชไม่ใช่แล้วต้องบอกว่าไม่ตั้งใจนุช เอาล่ะโทษทีจิตใต้สำนึกฉันมันบอกว่าอย่าโกหกนะไม่เอาไม่ดีการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีและในจังหวะนี้นั้นเจอตัวบาเลียแต่บอกเลยว่าผมนั้นไม่เคยจะกลัวเพราะว่า ผมมั่นใจใน damage ศรัทธาใน damage barrier ของศัตรูนะจะต้องแตกเมื่อเจอกับแก๊งโซนิกจตุรเทพที่มีถึงหกคนกาชานี้บอกเลยผมเปิดครบได้ยกตี้
เออนุชหมายถึงแตกยกตี้หรือเปล่านุช
ไม่ใช่หมายถึงกูมีตัวละครครบยกตี้เว้ยซึ่งในจังหวะนี้นั้นเหมือนว่าจะแตกจริงว่ะ เฮ้ยทำไมไม่เอาตัวเจาะ barrier มาวะบ้าบอเหลือเกินไม่ไหวอะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนีโอ อ๋อได้อยู่เพราะว่าเอา sniper มาไงเออ sniper เอ่อมันคำนวณอย่างไงวะ sniper เหมือนว่าช่วงแรกๆจะแบบเจาะ barrier ไม่ได้แต่ว่ามาแบบช่วงหลังๆอะเจาะ barrier ได้ใครรู้แบบชัวร์ๆคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยผมก็ลืมไปละซึ่งในจังหวะนี้นั้นเหมือนว่าจะแพ้นะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอมม่าจ๋าสู้เขาแคนแคนไปนีโอไปหนึ่งรอบประมาณนี้แล้ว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 อดทนไว้อดทนไว้แล้วก็โซนิกเต่างอยไปเต้นเต่างอยอยู่ในคุกนะ เรียบร้อยแล้วก็นีโอไปหนึ่งรอบครับผมเป็นไงอ่ะจตุรเทพแก๊งโซนิกอย่างเถื่อนสำหรับด่านนี้ก็จะเจอนกจิบจิบนะส่งเอมม่าไปก่อนเลยเพื่อไปบล็อก wave นะแล้วก็ฉากนั้นส่งแคนแคนไปเป่าตุงไปสองทีนะแล้วก็ชาโดมาเลยเพราะว่าในด่านนี้นั้นเดี๋ยวจะเจอตัวซอมบี้แล้วผมก็ส่งเฮดิสมาเรียบร้อยนะบอกเลยว่าชาโดโคตรแบกส่วนเทลโคตรกาก แล้วก็โซนิกพุ่งไปตบไปหนึ่งทีนะนีโอไปหนึ่งรอบโอเค เป็นการใช้ฮาคิสังเกตของผมเองนะ ทำให้ซอมบี้เนี่ยไม่สามารถมุดลงดินได้ซะที่ไหนละบ้าบอโผล่ขึ้นมาไอ้เจ้าซอมบี้เรียบร้อยนะทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณและทรงนี้เหมือนว่าจะไม่ไหววะเฮ้ยเฮ้ยเอมม่าสู้เขาโซนิกพุ่งไปไม่ไหวละแพ้แก๊งจตุรเทพกูกระจอกเหลือเกินมันไม่มีตัวไหนชนะตัว floating อ่ะคืนชีพมาแล้วกันส่งเอมม่ากับเฮดิสมาอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ส่งชาโดไปเลยซึ่งในจังหวะนี้นั้นบอกเลยว่าชาโดกำลังดอยฟรีนะเทพในเงามืดไอ ขี้กากไม่ใช่ I am Atomic นะ I am ขี้กาก เหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คืนชีพมาอีกรอบหนึ่งส่งเอมม่าแล้วก็เฮดิสไปโอเคแล้วก็ชาโดไปนะมาดูซิว่าเทลจะไหวหรือเปล่าซึ่งเทลในจังหวะนี้นั้นระเบิดไปเร็วระเบิดตุ้มตามในโลกแฟนตาซีไปเลยเทลไม่ใช่สิขอให้ระเบิดตุ้มตามในโลกแห่งแมวนะและในจังหวะนี้ตัวแท้งฝั่งผมก็แตกไปเรียบร้อยแก๊งจตุรเทพฝั่งกูทำไมมันกระจอกขนาดนี้ แล้วกูกดคืนชีพไปอย่างบ่อยจะกดยอมแพ้ตอนนี้มันก็แบบกระไรอยู่เสียดายอาหารแมวที่เสียไปคืนชีพอีกรอบหนึ่ง เฮดิสเอมม่าแล้วก็นักเคิลไปแล้วกันโอเคใจเย็นๆแล้วก็ชาโดมาเลยอ่าเอาชาโดเนี่ยปล่อยตอนหลังเว้ยชาโดจะได้แบบโจมตีฟรีๆแล้วเรียบร้อยนะเกียร์บันบันไปได้ด้วยบารานุภาพของชาโดตอนนี้ก็เหลือแค่นกคูกแล้วมันมีนกจิบจิบมาเรื่อยๆไงนกมันคอยจะแบบตี wave อยู่เรื่อยเลยแล้วก็ไปเลยโซนิกนั่นแหละดีมากโซนิกโจมตีใส่ตัวเทพแรงเฮ้อเจอตัว floating ไหมอะ ลาเรียบร้อยชนะการหายใจที่ไม่ได้รับอนุญาตหมายความว่ายังไงอากาศไม่ใช่ของฟรีเหรออยากจะหายใจจะต้องจ่ายเงินก่อนนะโนต จะบ้าเหรอไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอากาศเป็นแสงแดดมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะได้รับมันอย่างเท่าเทียม โซนิกไปเดี๋ยวจะต้องปล่อยชาโดดิ ชาโด สี่พันห้าร้อย ใจเย็นๆ สี่พันห้าร้อย มาเลยชาโดเพราะว่าชาโดนั้นจะมี skill ชำระล้างซอมบี้แล้วก็เอมม่ามานีโอไปเรื่อยๆเว้ย โอเคใช่ไหมชาโดอ่าใช่ชาโดจะเป็นตัวที่มี skill ชำระล้างซอมบี้ซึ่งบอกเลยว่าด่านนี้เจอแต่ซอมบี้นะผมจะทวงคืนอากาศให้กับทุกคนเองทุกคนนะจะต้องได้หายใจอย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตดกลิ่นทุเรียนทุกคนจะต้องได้รับมันอย่างเสมอภาคไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้ยแก๊งจตุรเทพฝั่งกูแม่งกระจอกเลยเกินชาโดตัวเล็กไม่ได้ชนะทางซอมบี้ใช่ใช่ใช่โซนิกตัวเล็กก็ไม่ได้ชนะทางซอมบี้เทลก็ไม่ได้ชนะทางซอมบี้นักเคิลอ้าวนักเคิลได้อยู่เออนี่ไงนักเคิล the bag the bag of the best the best of the good the good of the mum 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 good boy good boy นักเคิลนักเคิลมัมมัมไปเรื่อยเนาะนีโอไปหนึ่งรอบนะซึ่งในจังหวะนี้นั้นชาโดจะแตกไหมแล้วก็ส่งเอมม่ามาเลยตามไปด้วยนักเคิลนะนักเคิลเหมือนว่าจะ cooldown เร็วหรือเปล่าวะเทียบกับโซนิกเหมือนว่าโซนิกจะ cooldown เร็วกว่านักเคิลนะเนี่ยเออนีโอไปหนึ่งรอบโอเคเรียบร้อยเป๋าตุ้งหนึ่งที พี่โมฮอคแล้วก็แคนแคนสวย แล้วก็โซนิกพุ่งไปเป็นไงเอ้าศัตรูถึงก็โดน slow นะโซนิกแม่งยังได้นะแค่สองทีเท่านั้นนะโซนิกถึงก็เจอจรัสแจมมโนจักรวาลหมุนรอบโซนิก และในจังหวะนี้นั้นเหมือนว่าจะแพ้นะเนี่ยเฮ้ยเพราะว่าเจอตัว relic คาริซ่าราคา สี่พันหนึ่งร้อย ซึ่งในจังหวะนี้นั้นส่งคาริซ่ามาโอเค จะไหวไหมเหมือนว่าจะไม่ไหววะเฮ้ยไม่ไหว แพ้ตัว relic คืนชีพมาหนึ่งรอบ แล้วก็ส่งโซนิกไปเลย ตามไปด้วยคาริซ่านะ จังหวะนี้บอกเลยว่าจักรวาลจะต้องยอมสยบอยู่ภายใต้ส้นตีนของผม
มึงชนะแมวที่บ้านให้ได้ก่อนนุช
อย่าว่าแต่จะชนะแมวเลยชนะผีเสื้อยังไม่ได้เลย ใจเย็นๆ แคนๆไปแล้วก็โซนิกสวย แล้วก็ชาโดมาประมาณนี้ ตามมาด้วยนักเคิลแล้วก็คาริซ่าโอเค แล้วก็เทล สวย สวยสวยสวยนีโอหนึ่งรอบ อ่า เรียบร้อยนะ โอเค แล้วก็ไปเลยโซนิกปักเข้าให้เป็นไงอ่ะ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม